มั่นใจอีกว่ามาอีก
เนาะ ผมก็ว่านะ
ว่ามันกลัวจะมาต่อหน้าต่อตะปูบ้านก็อยู่ตรงนี้นะฉันขออย่างเดียวขอให้
ครับ ใช่
ขอร้องเธออย่าว่ากันเลย
อย่าว่า
เพราะไม่เคยชวนก็ชวนไปวันนั้นน่ะ
อ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล
นี่เราก็ไม่กล้าเนาะ
วันนี้เรามานั่งอยู่กับ
งวดหน้าเลยครับงวดนี้ไม่ทันแล้ว
แม่แมวนะครับ
โอ้โห
แม่แมว สวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับได้ยินข่าวแว่วๆมี
เอา
FC คนไม่ใช่ FC หรอกเนาะถ้ามีพิมพ์มาแบบนี้เนาะไหนว่าไปอ่านเจออะไรครับเจอคอมเมนต์ไม่ดีบ่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
พิมพ์ ว่า เจอคอมเมนต์ว่าอ่านดูในนั้นว่า หมอแมวหากิน บอกว่า
นะระบายเลยระบายเต็มที่ ระบายหน่อย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
บอกว่าหากินกันแบบนี้เองเหรอ ว่า3 งวดยังไม่ถูกเลยจะมาหลอกเขาแบบไหนอีก
แล้วผมจะถามกับ คนที่หลอกคุณโอนเงินมาให้แม่แมวบ่ แม่แมวได้รับเงินจากเขาเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ
ไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องด้วย
ชื่ออะไรมาแล้วเมื่อวานนี้คนชื่ออะไรคุยดู
ชื่อช่างเขาไม่เป็นไรชื่อไม่เอา
นั่นแหละแล้วบอกว่าเตรียมหลอกเขาอีกแล้วเหรอ แจ็คจะไปหลอกอะไรเขาเนาะ เขาให้มาอย่างนี้เราก็ให้เขาอย่างนี้
ครับ เขาหลอกคุณบอก
แล้วก็ไม่เห็น
แม่แมวหลอกคุณให้โอนเข้าบัญชีนี่บอกไม่มีใช่ไหม
ไม่เคยไม่รู้เรื่อง
ไม่มีนะครับมีแค่ตัวเลขเป็นแนวทาง ตัวเลขที่ให้ไปคือแนวทางไม่ใช่ตัวเลขหมายเลขบัญชีนะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันนี้มีหลายท่านนะที่ยังติดตามแม่แมวให้ส่งกำลังใจมาเยอะแยะเนาะ แล้วก็ เป็นกำลังใจแม่แมวต่อไปนะครับในการแนวทางต่อไปเรื่อยนะต่อไปเรื่อย
บอกว่าขอให้ออกพรรษาอีกสักน้อยเถอะ
คนดูเป็นแสนมีคนคนเดียวที่ ไม่ชอบดูไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไม่
อย่าบอกขอร้องเธออย่าว่ากันเลย
เราไม่ อย่าว่า
เพราะไม่เคย
กันเลย ได้ยินข่าวว่า
มี เขาไม่อยากให้หยุดอยู่เนี่ยเขาอยากให้ทำอยู่เนี่ย
ย้ายศาลบอก
ย้ายเมื่อวานนี้
ย้ายศาลตะปู่มาไว้แล้วนี่เดี๋ยวไปดูศาลตะปู่เอาก็เป็นกำลังใจให้แม่แมวนะครับใครที่
จ้ะ ย้ายก็ออกเลยเมื่อวานนี้
ได้ยินข่าวว่าปวดหลังบอก แล้วเมื่อกี้ไปยกหลังคารถก็เขาจะไม่ปวดอีกบ่เนี่ย
ไม่ได้ไปยก
ไม่ได้ยกกันไหนล่ะ
ไม่เห็นรู้เรื่อง
ย้ายศาลมาแล้วนะครับศาลปู่มุจลินก็ให้อีกแล้วเนาะให้
ไปไหนมานี่
ให้เมื่อวานนี้จ้ะ
หวยลาวเมื่อวานเนี่ย
มานี่เลย
วันนี้
มีคนถูกอยู่3 คน4 คนที่โทร
นั่นเด
มา
ถามเมื่อวานให้เขาแทง935บ้านเลขที่ปู่
ครับ ครับ
ได้แทง54แล้วก็35 39 3ตัว
ครับ อ่ะ
ก็แทงนั่นแหละตัดเล่น
ก็เป็นกำลังใจให้แม่แมวต่อไปเลยครับเด้อสู้ๆแม่
ขออย่างเดียวเนอะอย่ามาว่าอย่ามา ลง เรียกยังไงลงอ่านยังไงบอกอย่ามาคอมเมนต์กันว่า
อย่ามาคอมเมนต์ นะครับ
มาด่ากันเลย ไม่ชอบก็
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ขอให้กดผ่านไป
ครับไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไม่ต้องซื้อตาม
อย่าให้นั่งร้องไห้เลย
เราไม่ได้บังคับ เงินของคุณ เราไม่ได้บังคับเงินของคุณมาซื้อตามทุกตัวนะครับ
ก็ไม่เห็นว่า ได้
ถ้าเป็นนักเล่นจริงๆเขาจะไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่แนวทาง คุณก็ถ้าคนไหนไม่เข้าก็ไปตามด่าเขาให้หมดทั่วประเทศไทยแล้วกันนะครับเด้อ อ่ะเป็นแค่แนวทาง
เขาให้มันอย่างนี้เราก็ให้อย่างนี้เนาะ
ครับ
ฉันก็ไม่ใช่ว่าคนทำล็อกทำอะไรก็ทำไม่เป็นเนาะ แต่ชีวิตมันก็
มันเป็นไทยแล้วสารมันย้ายมาไหม
มันไม่ใช่ว่าหากินมาอย่างนี้มันหากินมาตั้งแต่อายุ35แล้ว
หากินอะไร
หากินทางหวยเนี่ย
เดี๋ยวก็จะว่าหากินทางหวยอีกเนี่ย
<laughs> จริงๆก็ได้กินทางนี้เนาะ
เป็นแนวทางให้กับ ชาวบ้านมาเยอะนะครับ
จ้ะ
จนดังทั่วอำเภอ
จนปิดกัน
สูงเนินเอาง่ายๆว่าแม่หมอเนี่ยดังทั่วอำเภอสูงเนินจนวันหนึ่งเราก็ได้มาถ่ายแม่หมอแมวเพราะว่าชาวบ้านเขาลือกัน
แต่ไม่เคยออกไอ้นี่
ว่าแม่หมอแมวเป็นคนที่ มีเป็นร่างทรงซึ่งเรียกผีมาได้เอาง่ายๆเรียกผีเรียกทูตผีเทวดามาเข้าร่างแล้วมาบอกตัวเลขได้ จนชาวบ้านทั่วอำเภอโนนสูงสูงเนิน เขาลือกัน จนมาถึงทุกวันนี้เราก็เลยตามมาถ่ายคุณเพิ่งมาไม่ยังคุณเพิ่งมาดู ไม่กี่คลิปแล้วคุณมาตัดสินว่าแม่หมอเป็นคนหลอกลวง มาถามชาวบ้านดูเองครับชาวบ้านสองคนนี่แหละมาถามด้วยเลยไม่เคยไปหลอกเอาเงินใคร นะทำด้วยใจบริสุทธิ์
มีแต่ให้
ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นนะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้ให้เลขอะไร
ยังไม่เปิด
<laughs> ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
เปิดวันที่เท่าไหร่อาทิตย์วันที่เท่าไหร่
นะ
วันอาทิตย์
มีหวยลาวให้สักเลขไหมวันนี้เป็นแนวทาง
ก็ออกไปแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เอาใหม่เอาวันจันทร์ <laughs> ไปดูศาลดีกว่า
วันจันทร์
น่าจะเอาที่ศาลพาไปดูพาไป
วันจันทร์นี้วันจันทร์ไหน
วันก็ออกแล้วเมื่อวานเนี่ย
ศุกร์เลย
อ๋อวันจันทร์เด็
วันศุกร์เลย
วันนี้วันศุกร์ว่ะ
วันนี้วันพฤหัส
วันศุกร์ไหม
โอ้ ป้ามันจะเปิดหมด
นี่ครับได้ศาลมาใหม่
เพิ่งทำเสร็จกัน
คลิปนี้ให้แม่หมอระบายนิดนึงครับเพราะว่าคนทั้งอำเภอไอ้สูงเนินนะเขารู้จักแม่หมอหมดนะครับคุณเพิ่งเข้ามาดูไม่กี่วันคุณจะมาตัดสินแม่ไม่ได้เอ้ยครับ
วานถูกตัวนี้
นี่
แทงนี่แทงนี่แล้วก็แทงนี่แทง3ตัว แทง93แล้วก็35แล้วก็54แทงเมื่อคืนนี้
นี่ครับย้ายออกมาใหม่นี่ โอ้ยช่างไหนทำนี่ โอ้ยดู
<laughs> ก็ทำ
เอาธรรมชาติดี
ก็บอกให้เทให้เต็มนี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
เนาะ
ใช่เวลานั่งเนาะ
มันได้ไม่ถึงเดี๋ยวเอานี่ตั้งไงสองข้าง
อ๋อบันไดไม่ถึง
มันได้ไม่ถึง
ปู่เอ้ยเขาย้ายศาลมาให้แล้ว ให้
พอให้พอออกพอ
ให้สัก
เอาออกมาเมื่อวานก็ออกเลยนี่ไง ก็ออกเลย
ก็จะวนอยู่เงี้ยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วนอยู่ก็ศาลปู่นี่แหละเรื่อยเลย
ตอนเอามาก็ตรงนี้ก็ ออกอีนี้ตลอดไม่รู้เดี๋ยว3ตัวเดี๋ยวออกอีนี้เดี๋ยวออกอีนี้เดี๋ยวออกอีนี้ วนอยู่เงี้ยเดี๋ยวออกอีนี้
วันนี้จะอยู่นี่ข้างในอีกไหมนี่
งวดนี้ ต้องให้ฉันสื่อสารกันคน
เนาะลองดูก่อนเนาะรอสักครู่เนาะ
จ้ะ ต้องให้สื่อสารกันเพราะเมื่อวานนี้
รอดูก็คุยกับปู่ก่อน
นั่งสื่อสารกันแล้ว เหมือนตั้งใจอะบอกเมื่อวานนี้ให้เราส่งแทงอีนี้ดันมาแทงอีนี้ไอ้
ไม่ได้ให้35ให้เราเอ้า
ก็ได้แค่
นี่ก็วนจริงๆนะวนอยู่กับศาลปู่เนี่ยเนาะ
ก็อยู่อย่างนี้เนี่ยตั้งแต่เอามา จะถึงจะรอนั่น เลี้ยงใหญ่เนี่ย
ครับ
ใครดูเด้อบอกว่าที่คนดูถูกอ่ะ
อืม
ฉันขอให้ออกพรรษาก่อน ว่าจะช่วยเหลือในบ้านหลังนี้ไหมอย่าถ้าได้ลงคอมเมนต์ด่า
เนาะ
บางทีน้ำ
มันเสียกำลังใจเนาะ
จ้าบางทีน้ำตาจะไหลเลย
เสียกำลังใจเนี่ยเนาะ
จ้าอย่าเด้อขอร้องฉันขอร้อง
นั่นลองละ
ว่าฉันได้อยู่ได้กินทางนี้เนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนโต
ครับ คือผมเนี่ยผมเพิ่งมาถ่าย
มีรถ มี บ้านก็เพราะทางนี้
ผมเพิ่งมาถ่ายได้ไม่กี่เดือน
ก็นี่เนี่ย เขาไม่เปิดเผยกันไงปิด
เพราะว่า ใช่ ผมเพิ่งไม่เปิด
เขา
แต่คนในอำเภอโนนสูงสูงเนินเนี่ยเขารู้กันทั้งอำเภอครับว่าแม่หมอแมวให้เลข ถูกมาตลอดนะ
โอ้ยตำตลาด
ดังจนพวกเราพวก YouTube มาถ่ายเนี่ยนะครับเราถึงตามมาถ่าย
มันก็มีผิดมั่งถูกมั่งเนาะใครจะให้ถูกตลอด
ครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขามั่นใจว่าแม่หมอแมวไม่เคยหลอกลวงนะครับเด้อชอบก็ดูไม่ชอบก็เดินผ่านอีกสักครู่นะเดี๋ยวเราจะให้แม่หมอแมวให้เลขเรากับเราเราก็จะอยู่กับแม่ ทั้งวันแล้ววันนี้
แม่ไม่น่าออกเลยเนาะ ยายมา
เนี่ยยายมาให้เลยงวดแรก
ก็ดูที่ได้ยังไม่เสร็จ
งวดสองต้องตามมาแล้วนี่
เดี๋ยวมีมันต้องสื่อสารกับแก
เนาะ
ยังไม่ได้จัดอะไรก็เพิ่งเอาขึ้นเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้มุจริน ครับ
มันต่ำไหมตัวออกว่าต่ำไหมเนาะต่ำไหม ฮะ
ชักแล้ว
ต่ำ ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
พวกแกบอกเองเนาะว่าให้เอาขนาดนี้แหละ ปู่แกบอก
แน่แน่เหมือนกันนะพอเอาขึ้นเมื่อวานก็ออก
ไม่เอา ยกออกมาเมื่อวานนะครับที่เก่าอยู่ ออก35งวดนี้ก็น่าจะมีเลขที่ปู่มาเอาไปซื้อกลับนี่ครับมีแค่4ตัวแค่นี้นะครับกลับไปกลับมาเนี่ยออกบนนี่แหละ
บอกจน
ไม่มีอะไรออกยังออก00ก็40เนาะ เลขโอ้ยเอาแม่แมวมั่นใจเลขสารปู่ไหม
ไม่น่าเชื่อ มั่นใจอีกว่ามาอีก
เนาะ ผมก็ว่านะ
ว่ามันกลัวจะมาไอ้593เนี่ย
3ตัวเลยนี่
หรือไอ้593
อ๋อ
งวดนี้ กลัวจะเป็นตัวนี้นะ
เดี๋ยวผมจะจดดูกันเด้อเลข คือมันจะวนอยู่กับสารเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
แม่แมวมั่นใจเลข
93
593เลยบ่ ไหนหันมาดูหน้าดูทำไมต้องล่องเลย อย่าล่องแม่
บอกว่าพึ่งนี้ให้ลง
เอาลงวันนี้แหละ593
พึ่งนี้ แต่กลัวจะมาตัวนั้นอีกนะ
เอาเลยครับไปเสี่ยงหวยไทยหรือหวยลาวก็ได้นะครับเด้ออันนี้เอาหวยลาวเน้นที่หวยลาวเพราะว่างวด
หวยดาว
ยายสารมาใหม่ปุ๊บก็ออกเลย
ออก
35
กลัวจะมา
35 53
เอาตีไปให้เขาเล่นไปเลย เอาไอ้
เอาในนั้นแหละ
ปักเลยเนาะเอา941
เอา941เลยครับเด้อ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเลย
จ้ะ ลองเล่นดู
หวยลาวนะ941เลย
941
โอเคครับ
ตัวท้าย
เป็นแค่แนวทางรัฐบาลเราในวันที่วันศุกร์นี้
วันศุกร์นั่นน่ะ
ขอบคุณครับสำหรับแม่หมอแมว
มันต้องงีใจว่ายังอยู่อีกว่าจะออกอีกเนี่ย
สาร เอาละ
ไม่ออก94ก็41เนี่ย
เนี่ยก็เลยตีไปเลย941ไปเลย3ตัว 941ตัดเล่นเอานะครับเด้อ
จ้ะ ตัดเล่นเอา ถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
อย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเป็นแค่แนวทางนะครับ
จ้ะ เพราะว่าเพิ่งย้ายออกมาแล้วเราก็ไม่ได้นั่งด้วยเพียงอธิษฐาน
ขอเลย
ขอ นั่นแหละลองดู941
ครับผม ไม่แน่จะพรุ่งนี้จะเข้ามาถามใหม่ <laughs> ขอบคุณครับแม่แมวครับ
สวัสดี จ้า
สู้ๆเลยครับเด้อสู้ๆครับสู้ๆครับแล้วก็กลับมาหาแม่แมวนะครับหลังจากที่
จ้าจ้าสวัสดีจ้า นอน
กำลังเราร้องเลยบ่
ร้อง
ร้องเลยนี่โอ้อย่าเลยครับเด้อพยายามอย่าคอมเมนต์ผมจะปิดคอมเมนต์นะครับถ้าทำแบบนี้ต่อมาผมจะปล่อยคอมเมนต์ ไปดูก่อนงวดนี้นะ ถ้ายังไงผมจะปิดคอมเมนต์ใครก็คอมเมนต์เข้ามาไม่ได้เลยครับเด้อหลังจาก แม่แมวผมไม่สบายใจนอนป่วยมา 2-3 คืนเลย อ่ะวันนี้ก็กลับมาให้กำลังใจกันครับ โอ้โห มาครับรถ
จริงๆ นอนวันแรกพอเปิดดูไม่บอกกระสงไม่บอกคุยนอนร้องเลย
โอ้โห
ร้องน้ำ
ร้องไห้ทั้งน้ำตาเลยเนี่ย
บอกไม่เคยโดนด่าแล้ว
เป็นกำลังใจกัน
คิดแต่ว่าแม่เขาดูถูกกูดีนะ ให้ออกพรรษาแล้วกูจะ
เนาะ
ดูพวกที่ดูถูกกูนั่งปฏิญาณกับยิ่ง ว่าจะเอาให้ได้ ให้หลวงปู่แล้วก็ให้ทางเบื้องบน แค่3 งวดแล้วก็หยุด3 งวดแล้วก็หยุด
ครับ
นั่งอธิษฐานอยู่ที่หิ้ง ให้มายังเก่าอีก
ครับ
ให้ช่วยลูกหลานยังเก่าอีกเพราะในบ้านก็แย่กันแล้วตอนนี้ ตะลุงตุงนางหมด แต่ยังไงก็ได้
ครับ
ฉันว่าต้องได้เอาชีวิตมัน เพราะว่า แต่ต้องให้เลี้ยงให้ครบนะ
ขึ้นก่อน เอานะครับ
เลี้ยงให้ครบแต่อย่า ขอทุกคนอย่าคอมเมนต์มาด่ากันเลยไม่
แม่แมวบอกมั่นใจเลยใครดูถูกกูไว้รอดูออกพรรษานี่แหละเนาะแม่เนาะ
จริงๆ ฉันพูดต่อหน้าต่อตะปูบ้านก็อยู่ตรงนี้
ครับ
ในบ้านก็มีหิ้งศาลพ่อปู่นครินทร์
ถ้าอย่างนั้นคนทั้งอำเภอน่ะเขาไม่เชื่อมั่น ในเลขของแม่หมอหรอกครับ
บอก ไอ้พวกดูถูกนะฉันขออย่างเดียวขอให้ ออกมาสาก่อนไอ้พวกดูถูก
รอดูเด้ออย่ามาซื้อตามเด้อเนาะ เอาคนที่ดูถูกว่าอย่ามาซื้อตามเด้อขอบคุณแม่แมวอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
จ้า จ้าหวัดดีจ้า
ครับ สู้ๆ
จ้า <laughs> อย่า